ดี
สวัสดีครับ
วันนี้น้องมาวินจะทำอะไร
กินมาม่าเผ็ดครับ
มาม่าเผ็ดอะไร
เกาหลี
ตอนนี้ ต้มเส้นสุกเรียบร้อย ทำการคนเลย เอาถุงวางไว้ อ่ะ โอเคครับ
กินได้หรือยัง
ชิมเลย คำเล็กๆคำเล็กๆ
คำเล็กๆ
รู้สึกยังไงครับ
รู้สึกเผ็ดครับ
วิ่งไปกินน้ำสิครับ <laughs>